เบิ่งอีสานตอนนี้ นำท่านผู้ชมเดินทางมุ่งหน้าสู่ถนนมะลิวรรณ หรือว่าทางหลวงหมายเลข 12 เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานเฮากับพี่น้องทางภาคเหนือตอนล่าง ถนนมะลิวรรณเกิดมากะได้ยินชื่อโลดครับ นับว่าเป็นเส้นทางคมนาคมเก่าแก่ ยิ่งถ้าเป็นคนในเขตพื้นที่ ของจังหวัดขอนแก่นหรือว่าใกล้เคียง กะสิคุ้นหูกันดีแหละครับ ส่วนชื่อของถนนมะลิวรรณนั้น ได้มาจากชื่อของนายช่างผู้ควบคุมการก่อสร้างถนน ช่วงขอนแก่นชุมแพเลยเชียงคาน นะครับเพิ่น มีชื่อว่านายช่างกมลมะลิวรรณครับ ด้วยที่เพิ่นเป็นนายช่างควบคุมดูแลการก่อสร้าง ถนนเส้นนี้จนแล้วเสร็จ ก็จังได้รับเกียรติจากกรมทางหลวง โดยนำเอาชื่อนามสกุลของเพิ่นนี่แหละครับ มาตั้งเป็นชื่อของถนน ก็จังได้เอิ้น ทางสายนี้ หรือว่าทางเส้นนี้ครับว่า ถนนมะลิวรรณ มาตั้งแต่พูนครับพ.ศ. 2493 ในช่วงเส้นทางระหว่างขอนแก่นไปชุมแพ มีท้องที่อีกอำเภอหนึ่งครับที่ยังบ่ได้บันทึกเรื่องราว ประวัติความเป็นไปเป็นมาของการตั้งบ้านสร้างเมือง มื้อนี้ก็จัง สิได้นำท่านผู้ชมนะครับมาเลาะสัมผัส บริบทบ้านบริบทเมืองเพิ่นนำกันครับ หนองเรือตระการ จักสานไม้ไผ่ ไก่ย่างทางผาด ตลาดกะหล่ำ เลิศล้ำเพชรพลอยเจียระไน พระใหญ่ภูเม็ง คำขวัญประจำอำเภอหนองเรือครับพี่น้อง หนองเรือเดิมมีฐานะเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ หลังจากนั้นก็ได้รับยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอ เมื่อปีพุทธศักราช 2502 โดยรวมเอาตำบลและกะหมู่บ้านต่างๆจากทางอำเภอเมืองขอนแก่นแล้วกะ ตำบลในเขตอำเภอภูเวียงบางส่วนเข้าด้วยกันมีนำกัน7ตำบลครับ จากนั้นก็ได้รับยกฐานะ ขึ้นเป็นอำเภอหนองเรือเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2506 อำเภอหนองเรือมีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับอำเภอภูเวียงแล้วก็อำเภออุบลรัตน์ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอบ้านฝาง ฝั่งทิศใต้ติดกับอำเภอมัญจาคีรีแล้วก็อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอชุมแพ หนองเรือแบ่งเขต พื้นที่การปกครอง ออกเป็น10ตำบล149หมู่บ้านครับในปัจจุบัน ก็คือตำบลหนองเรือมี12หมู่บ้าน ตำบลโนนทองมี21หมู่บ้าน ตำบลบ้านเม็งมี18หมู่บ้าน ตำบลกุดกว้างมี21หมู่บ้าน ตำบลบ้านกงมี10หมู่บ้าน ตำบลโนนท่านมี14หมู่บ้านตำบลย่างค่ำมี14หมู่บ้าน ตำบลโนนสะอาด มี15หมู่บ้านตำบลจระเข้มี13หมู่บ้านตำบลบ้านผือมี10หมู่บ้าน ก็ถือว่าพื้นที่ของอำเภอหนองเรือนี่ กว้างขวางพอสมควรครับ10ตำบล149หมู่บ้าน อันนี้ก็คือบริบทบ้านบริบทเมืองนะครับ ท้องถิ่นแต่ละหม่องแต่ละบ่อนที่นำมาฝากพี่ตอนน้อง เอาล่ะครับผ้าเลาะผ้าชม บริบทสองฝากฟังทางของ อำเภอหนองเรือแล้วก็สิได้เดินทางต่อ นะครับไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ